เนี่ยนูถก่
นี สวัสดีค่ะ เรามาบุกบ่อทรายกัน แล้ว เราไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศบ่อทรายก็นานแล้วนะ มีบัวมีอะไรด้วยดูแห้งหมดแล้วเนี่ยดูดูนี่บ่อทราย นี่เวลาดูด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 ไปเสร็จมันก็จะ ดูบ่อ ไหนซื้อตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตังมา
วันนี้เราเข้าบ่อบ่อทรายนะคะนี่ ก็มันก็มีหลายที่นะคะบ่อทรายเนาะเนี่ยเวลาแบบไปเขาดูดขึ้นดูดมาแล้วก็ล้างนะคะก็จะประมาณนี้มันก็จะคล้ายๆกันเนาะเหมือนทุกที่แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าตรงไหนทรายจะมากจะน้อยอันนี้กระบวนการ เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เราก็เอาบรรยากาศนะคะในบ่อทรายมาฝากวันนี้เราก็วิ่งทรายกันอีก เนี่ยดูดเสร็จก็ไปล้าง ล้างล้างเสร็จก็เนี่ยมาพักไว้ให้มันแห้ง เนี่ยค่ะกองกองนี้ก็คือพักให้มันน้ำมันก็จะไหลออกอะเนาะ มันก็ธรรมดานะคะมันก็มีบ้างบางทีจังหวะช่วงทรายหมดทรายไม่มีทรายอะไรมันก็มันก็จำเป็นนะคะต้อง เอ่อได้ทรายที่มันไม่ได้แห้งไปเลยจะแห้งเลยก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแต่รถเรามันก็มีหลายคันนะคะที่เข้ามาเอาเนาะ แล้วก็เจอจังหวะเจอช่วงไหนก็ว่ากันไปดูทางเนี่ยทางมาบ่อทราย ข้างทางมีปลูกข้าวด้วยนะ เอฟ ซี บ่อทราย บุกบ่อทรายกัน อันนี้ก็อยู่แถวแถว สตึก มีเรามีเอาทรายสตึก ท่าตูมชุมพล อ่ะก็มี ราศีสไลก็มีหลายที่อยู่นะคะที่เราไปเอาทราย นี่ก็ตามนั้นเลยค่ะใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ เอฟ ซี สอบถามกันเข้ามาได้ อยากได้ทรายอยากได้หินนะคะก็สอบถามกันเข้ามาค่ะ ทักมาถามกันได้จ้าดู นี่ดูมัน ดูโดนดูดดูดไปแล้วนะตอนนี้แห้งยุบลงไปแล้ว แมคโครก็เตรียม ก็ตักโกยตักโกยเพื่อให้มันหมาด โน่นมีคนหาปลาด้วย
ผมมาอีกเดี๋ยวผมโทรหาป้าอีก ครับครับ แล้วช่างเสร็จวันไหนบอกผมด้วยเด้อ แจ้งราคาผมด้วยก็ได้ในไลน์อ่ะ
ใส่ทรายเขามีวิธีด้วยนะ มีคำสั่งเขาด้วยนะ มันนูนนูนหลังหลัง
เออ
เยอะ
ให้รถวิ่งสบายเนาะ
เยอะแยะ
เนาะเพชรเนาะ
เดี๋ยวเผื่อมีคนมาคอมเมนต์หน่อย คนไหนตักทรายตักหินบ้างมาคอมเมนต์หน่อยก็ได้เด้อ เอฟ ซี ว่า ตักแบบไหน
ใส่แบบไหน
ใส่แบบไหนดี
ตักแบบไหนก็เขาก็ตักเอาไมโครมือตักหน่อย ถ้าตักแบบไหน
ใส่แบบไหนแล้วมันจะ มันจะดีอะไรอย่างนี้นะ มันก็เหมือนกันหมดไหม ในความคิดเนาะ แต่เขาบอกว่าถ้าใส่แล้วให้มัน มันหนักหนักหลังเออ มันไอ้นี่มันวิ่งง่ายอย่างงุ้นอย่างนี้ ไม่รู้นะ อันนี้ไม่มีความรู้ ใครมีความรู้ก็มาคอมเมนต์บอกได้นะคะ ใส่หนักซ้ายหนักขวาหนักหลังวิ่งแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ใครมีความรู้มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ได้
หนักท้ายรถวิ่งสบาย
นี่ข้างทางก็จะมีนี่ปลูกข้าว อันนี้ข้าวนาปัง นาปรัง
โน่ย
อันนู้น
นี่เริ่ม
นี่นี่ สาย
เริ่มโปยแล้ว ยางตัวลูก ไม่ได้เช็ค
เดี๋ยวเขาตักทรายกันอยู่ เดี๋ยวเรา
ค่อยไปเช็คอยู่บ้าน
ดู รถหนัก รถหนัก เด้งเด้งดึงดึงแบบนี้ เฮ้ย เอฟ ซี ช่างเอี๋ยวก็ยืนรออยู่นี่ นี่ก็รอเอาทรายบ่
สราสเตอร์ เด้งเลยถ้าใส่ชราหรือภาษา เรื่องแจ้งครูนเนี่ยมายางเลย หรือแม่งทุนหรอ ตี
เราออกจากบ่อทรายแล้วค่ะ ก็ มุ่งหน้ากันต่อนะคะ นี่เรามา อยู่บ่อทรายกัน โอ้ย ไปกันต่อ จวดจวดไปเลยอยู่ทาง
ถ้าจับหรือไม่ติด
ดูทางดูทางค่ะดูทาง
อารมณ์นี้พอตัดใจคลูนปุ๊บเด้งเลย ทวนหรือมันทวน
โอ้โหบรรยากาศเรียบนี่สวยมากเลย
โอ้ยทาง
<laughs> อย่างกับอะไรไม่รู้ทางน่ะ
ทางแต่ละโบ แต่เราจะไปทางลาดยางเราไปไม่ได้อีกอันนี้
มีคลองน้ำ ไปเลย
โอ้ ใครจะกล้าไป งงเหมือนกันเนาะ ก็ดี ไม่ถึงสองร้อยเมตรนี้
อืมขับตรงไปนู่นเลย
เกี่ยวดอก เกี่ยวดอกโอ้ยแล้ว ก็ได้มองไปเห็นทางใหญ่นี่เองมองไปว่า นู้นทางใหญ่อยู่ข้างหน้านู้นมองไปเห็นนู้น แต่ไม่ให้วิ่งไปงง แล้วให้มาวิ่งทางนี้
อืมเขาให้วิ่งทางนี้อืมโอ้ย ทางแบบสุดยอดมาก หัวจะปวด หมา ไม่รู้
นิดเดียว แต่เราต้องมาวิ่งอ้อมสองกิโลอ่ะ
โยกเยกโยกเยก ทางดีๆไปตรงเมื่อกี้ก็ไม่ไกลนะ ไปแป๊บเดียวเอง
ไปไงเขาไม่ให้ไป
เราต้องมาวิ่งทางแบบเนี้ย
นี่ไปไม่ทางนี้เลยเพราะตรงเลยนี่
เออนี่ไง ดูทาง เออสุดยอดค่ะไปดีกว่าเดินทางกันต่อ เมื่อย
งงเหมือนกันเพราะอะไร ทำไมถึงเขาไม่ให้ผ่าน อยากพูดคือกัน เป็นจังไดเฮ็ดดีจังประสังเฮ็ดดีเฮ็ดดี เฮ็ดดีจังประสังเป็นหยังคือบ่ให้ผ่านครับ คืบ คืบเดียว เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดีจังประสัง มาทาง